ผู้ว่ากรุงเทพมหานคร สั่งกวาดล้างแรงงานต่างด้าว แย่งอาชีพคนไทย ย่านสุขุมวิท สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ตอนนี้ทางเมืองไทยกับประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้า ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนนี้ครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง ผู้ว่ากรุงเทพมหานคร สั่งกวาดล้างแรงงานต่างด้าว แย่งอาชีพคนไทย กลางเมืองหลวงเลยนะครับทุกคน อ่า เห็นในคลิปนะครับ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะ อยู่ในย่านตลาดนะครับ บนฟุตบาทเลยนะครับผม เดี๋ยวลองไปดูคลิปกันนะครับทุกคน ว่าคนนี้เป็นสาวพม่านะครับ ขายของมาแล้ว สาม ปีไม่เคยถูกจับเลยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูคลิปกันนะครับทุกคน
ไหนอะ ต่างด้าวเหรอ ประเทศอะไร พม่า ครับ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  มาขายแบบนี้นานยัง
นานแล้ว
บอก
ก็อย่าใช้ไม่เวลา
กี่ปีแล้ว
ประมาณสามปี
สามปีแล้ว
จากเจ็ด
ไม่เคยโดนจับเลย เคยปะ เดี๋ยวประสานตำรวจมารับครับ เราเราควบคุมตัว ขออนุญาตครับลูกพี่ครับ วันนี้ผมมามาสุขุมวิทที่วยี่สิบหลังรถเข็นต่างด้าว อยู่ปากซอยสุขุมวิทสิบห้าครับพี่ เมื่อกี้เขาโทรมาเดี๋ยวพี่บอกผู้กำกับแล้ว ว่า ถ้าเขาจะต้องเอาเข้าก็ ไปที่สน แล้วตามผลคดีให้ด้วย เข้ามานะ รอรอจนเขา
นี่แหละครับทุกคน สาม ปีไม่เคยถูกจับเลย ก็ไม่รู้ว่าใช้พาสปอร์ตอะไร แต่ที่แน่ๆคือแย่งอาชีพคนไทย อ่านะครับ พอดีตำรวจเทศกิจเนี่ยคือประสานงานให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมารับเลย จบนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าที่นั่งอยู่นะครับ อ่า ทางกรุงเทพเขาก็ตอนนี้เขาก็เร่งเหมือนกันนะ อ่า เพราะว่าตามฟุตบาท ไม่ว่าจะแถวสีลมสุขุมวิทนานานะครับ ไม่ใช่คนไทยนะครับทุกคน ใน สิบ คนเนี่ยจะมีต่างด้าวอยู่ประมาณ สามถึงสี่ คน อ่า บางทีเราไปซื้อของคนไทยไปซื้อของก็คิดว่าเป็นคนไทยนี่แหละเนาะ เพราะว่าพูดภาษาไทยแต่งตัวเหมือนคนไทยทั่วๆไปนี่แหละครับทุกคน บางคนขาย ห้า ปี บางคน สิบ ปีนะครับ ผมไปดูใน อ่า เพจนี้นะครับ ที่เขาลงกันเนี่ย ที่เขาลงข่าวนี่นะ บางทีขายมา ห้า ปีก็มี อ่า จับบางรายนะ ไม่เคยถูกจับเลย ก็ไม่รู้ว่ารอด มือเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ยังไงนะครับมันก็งงเหมือนกันนะอ่า อ่าถ้าเราไปมองดูนะครับแถวแถวย่านคลองเตยนะครับคลองเตยก็เยอะ นะ ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยคือโดนข้อหาแย่งอาชีพคนไทยแบบเนี้ย อ่าแล้วก็ทำงานผิดกฎหมายอย่างเงี้ย เขาแบ็คลิสต์นะครับเขาไม่ได้ให้เข้าประเทศนะครับทุกคน แต่ที่เมืองไทยเราเนี่ยคือยังจับกันเป็นรายวัน อันนี้แค่เฉพาะในกรุงเทพนะครับยังจับรายวัน อ่าทุกพื้นที่ประตูน้ำยิ่งเยอะนะครับ อ่าประตูน้ำลาดวิถีพญาไท นู่นนะครับไปจนถึงนู่นย่านแถวแถว อ่านะครับตรงยาวไปเลยนะครับ อ่าตรงยาวไปจนถึงนู่น แถวอ่าสนามหลวงอ่ะยิ่งเยอะนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับคนต่างด้าวผมไปดูในเพจนี้แหละ คนต่างด้าวที่เขาขายของนะทุกคนเขาไปนอนที่ อ่าหัวลำโพงสถานีรถไฟหัวหัวลำโพง แล้วก็ที่สนามหลวง บางทีเขาฉลาดนะครับเขาไม่ได้เช่าห้องด้วยซ้ำนะครับ อ่าแล้วอีกอย่างคือพอตื่นเช้ามา ประมาณตีสามตีสี่นะครับเขาก็ไปต่อคิวกัน อยู่สถานีรถไฟหัวลำโพง เพราะว่ามีคนไทยแบบใจบุญนะครับคุณไปที่สถานีรถไฟหัวลำโพงคุณจะเห็นสักประมาณตีสามตีสี่ ก็จะมีคนไทยที่ใจบุญใช่ไหมเอาข้าวกล่องมามาบริจาคทุกวันไปดูเลยครับช่วงตีสามตีสี่ ก็จะมีต่างด้าวทั้งเขมรทั้งพม่านะครับแล้วก็ ที่สนามหลวงด้วยนะครับอืม จริงๆแล้วนะครับคนจรจัดเนี่ยนะครับที่นอนที่หัวลำโพงเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนไทยทั้งหมดนะครับทุกคน อ่าเราก็จะเห็นคนไม่เคยขาดถูกต้องไหมเวลาที่ไปหัวลำโพง ตีสามตีสี่ก็มีเรื่องกันตีกันนะครับ ก็เยอะ แล้วก็นู่นแถวถนนถนนลาดดำเนินนะครับ ทุกวันนี้มันแยกไม่ออกนะครับทุกคนเพราะว่าอ่าคนต่างด้าวที่บางทีเขาก็ นะครับบางคนก็มาแบบผิดกฎหมายตั้งแต่แรกอยู่แล้วไงนะครับ ทีนี้การที่จะไปจับคนต่างด้าวบางที เขาก็นอนอยู่หัวลำโพงกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม พอตำรวจมาเขาก็เดินหนีกันนะครับ เพราะว่าตำรวจไทยถือว่ายังไม่มีมามาตรการแบบว่าเด็ดขาดนะครับสำหรับแรงงานต่างด้าวแรงงานต่างด้าวบางคนเนี่ย ไปเช่าแผงขายนะครับแถวโบเบ้อย่างเงี้ยเขมรเยอะมากนะครับ แถวโบเบ้แถวประตูน้ำ บางคนถ้าผิดกฎหมายก็ทำอยู่หลังบ้านนะครับ คนที่ถูกกฎหมายมีเอกสารก็อยู่หน้าบ้าน นะครับอันนี้คือมันมันเป็นการที่ ทำให้คนไทยเนี่ย ตกงานก็มีไม่มีงานทำก็มี นายจ้างบางคนไม่รับคนไทยนะนายจ้างบางคนรับแต่พม่าเพราะว่านายจ้างบางคนเนี่ยคือ มันคุยกันได้ไง หักเงินหักอะไรก็ได้นะครับ จริงๆแล้วผมว่ากฎหมายไทยเนี่ยถ้ากำจัดนะกำจัดนายจ้างบางคน อ่าที่รับแรงงานต่างด้าวเหมือนในเมืองนอกอะนะครับ เหมือนที่แคนาดาเนี่ยทุกคน กฎหมายเขาเนาะทุกคนเขาว่า ใครที่ทำงานรับเงินสดนะครับ ถือว่ามีความผิด เพราะว่าเขาให้ทำงานเขาให้รับเงินแบบว่าผ่านเช็คอย่างเดียว นะครับเขาจะได้หักภาษี เห็นไหมครับที่ที่แคนาดาเนี่ยใครไปแอบทำงานรับเงินสดตำรวจจับได้นี่นายจ้างซวย นะครับ ถือว่ามีความผิดมาก แล้วก็ใครที่ทำผิดกฎหมายเนี่ยเขาก็ส่งกลับประเทศปุ๊บเลย แล้วก็แบล็คลิสต์ตลอดชีวิต บางคนก็เข้ามาในแคนาดาไม่ได้เลยนะครับ อ่าแต่ว่าเมืองไทยนี่ก็ยังว่าล่ะครับพี่น้องครับ ต่างคนก็ต่างได้ อันนี้คือไม่เหมารวมนะนะครับ เจ้าหน้าที่บางคนก็ได้เงิน นะครับไล่ได้เงินกับแรงงานต่างด้าว เก็บรายเดือนเดือนละพันเดือนละพัน อ่าบางคนเดือนหนึ่งก็พันห้าก็มีอ่าบางคนก็ห้าร้อย อ่าทีนี้มันก็เลยบอกว่าเออบางคนเห็นไหมตำรวจไทยจับปุ๊บบอกว่าไม่กลัวตำรวจก็มี เพราะว่ามีคนเคลียร์คิดว่ามีคนเคลียร์ไง คิดว่ารู้จักกับตำรวจอ่าบางทีก็โดน อ่าจับไปก็มี เพราะว่าตำรวจส่วนกลางมาเองไง นะครับ ถ้าให้ตำรวจในพื้นที่จับเขาเก็บเงิน นะครับ นี่แหละคือสาเหตุ ยิ่งทำให้เป็นแบบนี้นะครับ ต่างด้าวก็ไม่หมดนะครับ สีลมเยอะมากครับ ประตูน้ำสุขุมวิทนานา อยู่ในกรุงเทพเลยนะครับ ไม่ต้องไปจับถึงสมุทรปราการนะครับ ไม่ต้องไปแถวเทียนทะเล ไม่ต้องไปถึงฝั่งธน เอากรุงเทพให้หมดก่อนนะครับ เยอะมากๆครับทุกคน โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลาย ๆ ที่เข้ามาติดตามรับชม พี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ สบายดี สวัสดีครับ